ข่าวเขาก็ถาม <coughs> เรื่องทุนสีเทา ที่มีการเปิดประเด็นออกมาเนี่ยยังไม่ร้ายแรงอีกหรือไงจ๊ะเจเจ สุสิริกัญญาหรือเจ๊ไหม เรื่องทุนสีเทายังไม่ร้ายแรงอีกหรือยังไงจ๊ะ ที่คุณบอกว่าอนุทิน ยังไม่มีเรื่องร้ายแรง แล้วคนที่ใกล้ชิดล่ะที่บอกเป็นสีเทาแล้วว่าไง ว่าไงจ๊ะ เออ สิริกัญญาว่าไงเจ๊ไหมว่าไงบอก ต้องรอ reaction ก่อนค่ะ ว่ารัฐบาลจะมีการปฏิบัติยังไงในเรื่องนี้ คุณรออะไรอ่ะ เป็นรัฐบาลมาตั้งเดือนกว่าแล้วรออะไร รออะไรมันเต็มกรุงเทพไปหมดเต็มพัทยาเต็มเชียงใหม่ มันอยู่ตามตึกต่างๆเต็มไปหมดเข้ามาแถมมันมันมันทำอะไรนะเยาะเย้ย เยาะเย้ยยังไง ประกาศ ลงในสื่อ เป็นภาษาเกาหลีรับสมัครพนักงานมาทำสแกมเมอร์ <laughs> แน่ไหมล่ะ เกาหลีมันแน่ไหมล่ะ เพื่อเอาคนเกาหลีมาหลอกเกาหลี คนอเมริกันมามันจับคนอเมริกันมา บอกมาทำงานไหมเอา เอาไปเก็บตัวไว้ เพื่อให้หลอกคนอเมริกันที่พูดภาษาอังกฤษได้ เอาคนจีนมาให้หลอกคนจีน จับคนไทยมาให้หลอกคนไทยมันจะเป็นสแกมเมอร์แทนเขมรหรือเปล่าท่านอนุทิน ดูจุดนี้หน่อย ดูจุดนี้หน่อยผมผมรู้ว่ามันเรื่องใหญ่ ท่านอาจจะทำไม่สำเร็จเวลาสี่เดือนเนี่ย นะท่านอาจจะทำไม่สำเร็จแต่วันนี้อะไรที่ทำได้ท่านทำก่อนเถอะ ท่านทำก่อนเพราะมันเป็นเรื่องด่วนๆนะ มันเป็นเรื่องด่วนๆจะถือว่าไม่ร้ายแรงไม่ได้นะครับคุณสิริกัญญา คุณมีข้อมูลอะไรอยู่ในมือไหมล่ะ มีข้อมูลอะไรอยู่ในมือไหม ถึงมาพูดว่ามันยังไม่ร้ายแรง นะข้อเท็จจริงต่างๆออกมาตามสื่อเยอะแยะ มีคนที่เป็นนักการเมืองเป็นคนที่เคยเป็นผู้นำทางการเมืองมาแปดเปื้อนเรื่องนี้ ซึ่งบางเรื่องก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนที่ไปกล่าวหาเขา แต่เขาออกไปตามสื่อคนไทยก็ ก็เชื่อแล้วไง นะเชื่อคนง่ายเชื่อแล้ว นะ ผมฟังแล้วผมก็ ก็ก็นั่งคิดเหมือนกันว่าเฮ้ย ทำไมบ้านเรามันถึงเป็นอย่างนี้ คือบางคนเนี่ยเขาไม่ผิดก็อย่าไปว่าเขาผิดยังไม่รู้ทางเส้นเงินยังไม่รู้ว่าเขาทำผิดไหมถึงจะเป็นผู้นำการเมืองอะไรก็แล้วแต่ นะกล่าวหาคนเนี่ย ผมไม่ใช่สอนนะแต่ผมเนี่ยถ้าใครตามผมทุกวันทุกคืนเนี่ยจะรู้ว่าผมพูดแรงแต่ผมไม่เคยไปด่าใคร ว่ากันตามเนื้อผ้าเป็นรัฐบาล ผมก็ออกมาตำหนิติเตือนวิพากษ์วิจารณ์ด้วย สาระสำคัญ <coughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมอะนะ ไปเล่นน้ำฝน เห็นแก่ความชื่นฉ่ำก็ไปเล่นน้ำฝนก็ I love you นิดหน่อย เนี่ยเอาออกมาชื่นชมกัน นะส่วนโพนี่ก็ชื่นอกชื่นใจภาคเหนือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดถึงโพนะ พูดถึงเรื่องโพเป็นอย่างนี้ ของนิด้าโพ คือเวลาเนี้ย พรรคประชาชนเนี่ยเขาเจียมตัวเจียมใจ เพราะว่าถ้าเขาแรงเล่นแรงกับพรรคภูมิใจไทยเกินไปเนี่ย ก็จะโกรธกัน จะได้ไม่ร่วมรัฐบาลด้วยกันเพราะ เขาจะไปร่วมกับใครอ่ะ เพราะยังไงเขาก็ไม่มาสามร้อยเสียงไม่ได้มาสองร้อยห้าสิบเสียง เพราะจากการสำรวจล่าสุดพรรคเขาก็ทำโพลเหมือนกัน แล้วนี่นี่นิด้าเป็นพรรคเออเป็นอะไรเป็นสถาบันกลางๆที่ทำโพล เขาทำโพลทุกภาค ปรากฏว่าอย่างนี้ ปรากฏว่าพรรคส้มเนี่ยตก ตกอะตกอันดับยับเลย ความนิยมของหัวหน้าเท้งเนี่ยลดลงไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะภาคตะวันออก นิด้าเขาไปสำรวจทั้งภาคเลย ตั้งแต่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด คะแนนของพรรคเนี่ยหดไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ล้านเสียง ถ้าหดไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเหลือประมาณสักสิบล้านเสียงโดยโดยประมาณนะจะได้สสบัญชีรายชื่อ ยี่สิบเอ็ด คนเท่านั้น จากที่เคยได้สามสิบกว่าคน จะหล่นลงมาหดลงมาเหลือยี่สิบเอ็ดคนสสเขตเนี่ย จะเหลือไม่เกินเจ็ดสิบคน ทุกภาคนะ เท่าที่สำรวจตรวจสอบ เจ็ดสิบคนสสเขตรวมกับบัญชีรายชื่อยี่สิบเอ็ดก็เป็น เก้าสิบเอ็ดคนไม่ถึงร้อยนะ